สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีผลงานการวิจัยซึ่งตีพิมพ์ในวารสารวิทยาศาสตร์ Current Biology มีการระบุนะครับว่า ทีมนักวิจัยออสเตรเลียและก็สหรัฐนั้นพบหลักฐานการแพร่ระบาดของเชื้อโคโรนาไวรัสในเอเชียตะวันออกเมื่อกว่า 20,000 ปีก่อน นักวิจัยทำการศึกษาจีโนมหรือข้อมูลทางพันธุกรรมของผู้คนมากกว่า 2,500 คนจากกลุ่มประชากร 26 กลุ่มตัวอย่างต่างๆกันจากทั่วโลกโดยเจาะจงไปที่การปฏิสัมพันธ์กันของจีโนมมนุษย์และเชื้อโคโรนาไวรัสโดยย้อนกลับไปที่ช่วงแรกสุดซึ่งทิ้งร่องรอยไว้ใน DNA ของผู้คนในยุคปัจจุบันในเอเชียตะวันออกจีโนมที่นักวิจัยศึกษามีข้อมูลวิวัฒนาการเกี่ยวกับมนุษย์ย้อนกลับไปนับแสนปี ยัสซีน ซูอินมีหัวหน้าวิจัยอธิบายว่าไวรัสทำงานโดยการแบ่งตัวแต่เนื่องจากแบ่งตัวด้วยตัวเองไม่ได้จึงต้องอาศัย host อาทิว่าคนสัตว์ดังนั้นไวรัสจึงต้องบุกเข้าไปในเซลล์ของ host และจึงใช้กลไกของ host ในการแบ่งตัวการเข้าไปในเซลล์ของมนุษย์ของไวรัสจะทิ้งร่องรอยไว้ซึ่งแสดงให้เห็นว่าบรรพบุรุษของเราเคยเจอและปรับตัวเข้ากับเชื้อโคโรนาไวรัส นักวิจัยพบว่าจีโนมที่ศึกษามียีนที่เกี่ยวข้องกับเชื้อโคโรนาไวรัสในกลุ่มประชากร 5 กลุ่มคือจีน ญี่ปุ่น และเวียดนามทว่าซูอิลมีข้อ บ่งบอกว่าเชื้อโคโรนาไวรัสอาจแพร่ระบาดไปนอกเหนือจากประเทศที่กล่าวมาแต่ทีมไม่มีข้อมูลในพื้นที่อื่นจึงไม่สามารถสรุปได้ และในกลุ่มประชากรที่มียีนที่เกี่ยวข้องกับเชื้อโคโรนาไวรัสนักวิจัยพบว่ากลุ่มที่ได้รับผลกระทบจะเกิดการกลายพันธุ์ที่เป็นประโยชน์ซึ่งช่วยปกป้องพวกเขาจากเชื้อโคโรนาไวรัส หลังจากผ่านไปเป็นเวลานานสิ่งนี้ได้ทิ้งร่องรอยที่ชัดเจนไว้ที่จีโนมของลูกหลานคนกลุ่มนี้และนั่นเป็นสิ่งที่นักวิจัยใช้ในการหาโรคระบาดในสมัยโบราณและช่วงเวลาที่เกิดโรคระบาด การศึกษานี้ระบุว่าเชื้อโคโรนาไวรัสระบาดแยกจากกันในภูมิภาคต่างๆแล้วแพร่กระจายไปทั่วเอเชียตะวันออกอย่างไรก็ดีนักวิจัยไม่ทราบว่าผู้คนในสมัยโบราณใช้ชีวิตอย่างไรในช่วงที่เกิดโรคระบาด ส่วนหนึ่งเป็นเพราะไม่แน่ชัดว่าการระบาดเป็นโรค ตามฤดูกาลอย่างไข้หวัดใหญ่หรือว่าระบาดต่อเนื่องเหมือนโควิด -19 ที่ระบาดในตอนนี้ คือถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยคุณผู้ชมครับ 20 ปีที่ผ่านมามนุษย์นั้นเจอโรคระบาดร้ายแรงที่เกิดจากเชื้อโคโรนาไวรัสหลายครั้งไม่ว่าเป็น ซาร์นะครับหรือว่า เมอร์สหรือว่าโควิด -19 เนี่ยนะฮะก็ล้วนแล้วแต่เป็นเชื้อจากโคโรนาไวรัส ดังนั้นการที่นักวิจัยเนี่ยชี้ว่าเมื่อ 20,000 ปีก่อนเอเชียตะวันออกก็เคยเจอกับเชื้อโคโรนาไวรัสระบาดมาแล้วเนี่ยนะครับก็เป็นผลมาจากการศึกษาจีโนม นะครับก็เป็นความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของ วิทยาศาสตร์นะครับในการที่จะ ไล่ร่องรอยต่างๆที่เกิดการ แพร่ระบาดมาก่อนหน้านี้นี่ก็เป็นสิ่งที่ นิตยสารวิทยาศาสตร์ Current Biology นั้นเนี่ยนะครับได้มีการตีพิมพ์กันเอาไว้ให้เราได้ไปศึกษานะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างไร จึงนำเอาเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมาฝากคุณผู้ชมนั้นได้รับรู้รับทราบไปด้วยกันครับ